ธรรมสวัสดีวันนี้ ท่านพระสวามีบุญมาจันทุปโม ได้ ปาไปแอวยังถ้ำเมืองฮิตนะนี่ก็เป็นรูปของท่านพระสวามีบุญมาจันทุปโมพร้อมโดยคณะ ที่เดินทางไป แอวถ้ำเมืองฮิต ห่างจาก เมืองพยากสิบเจ็ดกิโลห่างจากเมืองยองสามสิบกิโลหรือเปิ้นห้องว่าถ้ำสิบเจ็ดลักนะตั้งภาษาตั้งปนเนาะ เชิญท่านทั้งหลายรับชมรับฟังเป็นลำดับสืบต่อไป
ถ้ำเมืองฮิตตั้งเขาถ้ำเมืองฮิตว่าเนออันนี้นี่ไผมาก็จีไว้เนอ นี่ผมตั้ง ตั้งโค กลับไปใส่
ใครใครรู้มากินมาตานมาเนอะเด้อ
ไปโดย โดยกินโดยต้านไปได้ใครเอาน้ำอุ่นให้ก็มาแล้ว พานอนก็มีพาสุกก็มีพาหนังก็มี
มาเตียวก็มีเขาเพิ่นเตียวมาทั้งนี้ทั้งนี้ มาเตียว
เออนี่ก็ต้องว่าถัดจอมเพิ่ง
เอาไว้ในกาเนี่ย
กาเดียวกาเดียวว่าที่ไหนก็จะไปทำแต่มันถึงตีมันแต่
กาดีๆ
มาแล้ว เออเช้าวันที่เก้าก็สิดีเนี่ย โอเค เรียบร้อย
แอ่วถ้ำแอ่วถ้ำแอ่วถ้ำสิบเจ็ดลักกว่าเนอะถ้ำ เมืองฮิต ถ้ำเมืองฮิตอันนี้วิหารวิหารหลวง สาธุสาธุ เป็นสิบสองเจ้าเฮโร พญานาค พญานาค อืมอืมอืม ที่เจ้าเป็นเจ้าก็เหลือปะ อืม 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 โอ้ อันนี้ภาพเลย นี่ภาพเลยตัวเนี่ย มัน ไปไปไปคือไปป่องที่ไหนปุ่นน่ะ
อ่าหูเด้อหูค่ะ
ยังเขาเขาไปสุดเตือ
มัน มันสุดได้ฮะมันสุดได้
ไพ่กลุ่มไปสุดสิครับ
อืมไปสุดได้ ไปเปียงตั้งนี่เขาไปต้องมี
ไปอ่ะไปต่อ
ผู้ไปก็ได้มีไกลค่ะมี ผู้ไปก็ได้อ่าเป็นชั่วโมงสามสิบนาที ชั่วโมง
เดี๋ยวเดี๋ยวอันอันเปิ้นจังมาต้องมาตึกกันที่นี่หรอ
อ๋อ เป็นผู้กวาดแทงก็มีแทงอ่ะกวาดแทงก็มีกวาดแทง
อ๋อ โอ้ วิหารพระครูบาเมือง เป็น เดี๋ยวอันขึ้นไล่ต้นนี้วะเนี่ย เออน้ำนะ แล้วแต่อันนี้ตึกกันที่นี่หรอกะ ไฟเนี่ยไฟฟ้าตึกกันที่นี่อะ ฮะ ไปปุ่นก็มีอยู่อะ ไปต้องแถวนี้นึงไปลง เดี๋ยวเจ้าเขามาตึกที่นี่นั่นจ้ะ เออ ไปติ๊กไปติ๊ก มาแล้ว จีดีจอรอ จอรอเจเล เออเอ้ยน้องหูหูอันนำนี่ก็ ที่นี่ก็ปิ้น เนื้อมันเนื้อกล้อง ไปเนื้อปิ้นหมอนปิ้นกล้องไว้เตะขึ้น ไปแต่ขึ้นโกงนี่ โอ้นั่นฮะ เจ้าไว้รู้ ดี อันนั้นก็เหมือนพระเจ้าช่างไว้นั่นนะ เหมือนห่มช่างไว้นั่นนะ แล้วก็เป็นหุ่มทั้งไว้นั่น ตัวเนี้ยหุ่มทั้งแต่ หุ่มทั้งแต่ คาปียาตุปียา
ตุปีครับ
ตุปีอยู่แหละ
ฮะ
จือจือตุปีอยู่แหละเป็นตุปีอยู่แหละ
ครับพี่อยู่ อยู่ตั้งเมืองใต้ตั้งเมืองกึ่งบนตั้งเมืองใต้ปอดกลาง
เมืองแต่ปอดกลาง
เออในกลางอ่ะเมืองใต้อยู่ในกลาง
อ๋อ อ่า เนี่ยมาอยู่นี่หลายปีหลายเดือนหรอ
อยู่ในครับมาอยู่ไอ้สามปี
ในเปิ้นห้องมาสังเตเนี่ย
อะไรครับ
เนี่ยนี่ห้องสังเตหน่วย
เนี่ย
เออปิ้นสังเตเนี่ย
หินอ่ะ หิน
อืมจะรู้จะละ
เป็นน้ำน้ำไม่เป็นมากอ่ะน้ำน้ำหยดน้ำหยด น้ำหยดหยดหยดแล้วก็มันเป็นน้ำเป็นหมดหินได้มาก
อืม
มีหลายลายนะมีน้ำ
สามร้อย เมตร มาฮอดที่นี่สามร้อยเมตรหรอ มาฮอดที่ ลานลงนี่ สามร้อยเมตร
ครัวครัวโปนจุ่มมาจากไหนบ้าง
อ๋อมันเนี่ย
อ่าที่ครัว
เขาไปเขาไปไหนนะ
อ่า
เขาไปไหนกันเดี๋ยวนี้
เออเข้าเลย
อะไรวะ
เดี๋ยวนะ
ถึงนี่นะ
สุดแล้วหมอเขามา
สุดก่อนสุดเดียว ไปตัวที่เจ้าวุ้นจุ่มจังมาลง อันเจ้าวุ้นจุ่มมันไหนนี่วะ เจ้าครูบาเจ้าวุ้นจุ่มจังมาไหน โอ้ เจ้าวุ้นจุ่มนี่มาอย่างนี้อ่ะ อืม อืม ที่นี่รอนี่ ที่ตานเจ้าครูบา เจ้าวุ้นจุ่มจังมานี่เนอะ โอ้ นี่ก็จุ่ม เนาะ
ในในในมีของ
อ๋อมีของนอนแท้มา เป็นห้องงูจุลุจลาอย่างไร นี่แหละจัง อืมตักก็ เจ้าแท้มา เจ้าไว้แท้ถ่ายไว้แท้มา ไว้ไปตัวหลอนเนี่ย เป็นพญาครุฑพญานาคทั้งวันตัวกัน
ในในในพยานหลักอย่างนั้น
จูเราจะ อืม ก็เป็นมีห้องน้ำนี่
นะ
โอ้สี่ร้อยเมตรอันนี้ เขามาสี่ร้อยเมตร เขามาเลยสี่ร้อยกุ้งสี่กัน สี่ร้อยเมตรนี่จ้า สี่ร้อยกุ้งสี่สี่ร้อยเมตรเนี่ย เพียงว่าขึ้นไหลไปไปที่ไหนเนี่ย
อ๋อในก็ที่มันนอนมาอยู่ อยู่จุผ้ามามาอย่าง เขาในที่พยัง
อ๋อ นี่ก็ขึ้น เอาดินที่ไหนออกมาเนี่ย สี่ร้อยเมตรเนี่ย ขึ้นไปถึงกี่ร้อยเมตรอันเดียวนี้ ไปไปที่ก็มีที่ออกกะเมีย
ฮะ
ไปนี่มีที่ออกกะ
มีครับ
เมีย
มี
นี่เลยไหวปอกกะ
อ๋อ
อาโลโล อย่างต่างปกกันเนี่ยอย่างปกกัน เอาตัววันไว้นี่กาวัน เอาวันไว้นี่นี่ก็ว่า อยู่นี่เนอะวัน อยู่นี่เนอะ ห้าร้อยเมตรอ่ะ เว้ยตัวตัวไปที่ไหนขึ้น ออกไปก็ว่าบอกเพิ่น
ไปตัวจังไหนเขายังไปตัวกับเขายังไงเขายังดีที่
อืมขอทำอีกเนาะ
นากานาการหนักที่นี่อะไร
อืม ไปทำอีกเนาะไปทำอีกเนาะ ไปติ๊กติ๊ก โอ้ โอ้ ที่นี่นี่เป็นดอนทรายเป็น น้ำก็เข้ามาอยู่กันนี่ตรงนี้ เนาะ เป็นน้ำเป็นน้องเข้ามาอยู่กัน ฝนตกลงตกไหลก็ เข้ามาเพียวพี่กัน โอ้ยก็สิขึ้นแค่หมอยแต่มันเหลือว่า ในถ้ำเนี่ย แค่เตะหินวางไว้ โอ้ ดูดู ก็ขึ้นมีที่ตึกกำเนิดขึ้นว่า โอ้ไปปองบ้านในเมืองไรเพิ่นอันนี้ ไม่รู้ สิขึ้นงามแต่งามนาวาในถ้ำใน เติมมัน ในเติมดินนี่ขึ้นสิขึ้น ดีหน่อยทอมอยเตะว่า ฮัลโหล โทโทโท สิดีเตะดีว่า โอ้ อันนี้น้ำอันนี้เนาะ ก็สวยหน้าสวยตาดีกับว่า สกุบาสาธุเลย โอ้นากาหลายหัน นากา นากาหลายหัน เอ้า มีที่สุดอะวะ
ว่าเพียง กระทั่งเช้าเช้า สิบห้านาทีนะ
ก็อย่างสิบห้านาทีสุด อ๋อ เป็ดก็มีหั่น โอ้เป็นน้องปลาลงกันเลยอันเนี้ย อ๋ออันนี้เป็นพญานาคคนนี้ตรง นี่ เราเมืองนาคที่เดียว เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยเมตรอันนี้ มาถึงเจ็ดร้อยเมตรอันนี้ตุ๊ ที่ไปทางกี่ร้อยเมตรอ่ะ โอ้ ถามที่นั่นขึ้นเห็นว่ากว้างไม่ใหญ่เหมือนเดียวว่ะ โอ้ จัดดี จัดกว้างจัดใหญ่เตะกันนี่
ไม่ไม่สี
ฮะ
ในหางไม่สี
หางไม้สีดีอ่ะ
อ่าในเป็นเหนือหน่อย
อ๋อ
ไม่สี
อันนี้เป็นหางไม้สีดีว่ะเนอะนี่หางไม้สีดีต้นไม้สีดีว่ะ อยู่ไปเนื้อเป็นนี่เป็น ไปเนื้อเป็นก้อนไม้สีดีว่ะ นี่หางไม้สีดีว่ะ โอ้ มา โอ้ เจริญติดเจริญวันในถามเพื่อนมองมีมันนี่ อืม บอกอ่ะ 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 บอกอ่ะบอกอ่ะ ถึงแปดร้อย ถึงแปดร้อยเมตรนี่
ถึงหนึ่งพันเนาะ
จุด อ่ะ
ข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าเนี่ยก็มีนางยักษ์เลยหางนางยักษ์
อ่ะ เออไปถึงพันกันวะไปเถอะ
นะ
ไปถึงพันแล้วเออมา มามามาถึงพัน พอถึงพันก่อนสุดเตือถึงพันเมตรก่อน ถึงปั้นเม็ดก่อมสุดเตอ ไปมาเพียเมืองนักเราคือได้ไปเพียเมืองยักษ์บุญกันนี้ อาโล ทำนี่ โอ้ ก็ สั่งมาเฮ็ดไว้อ่ะนี่นี่นำมาเฮ็ดไว้อ่ะ เทวดาพญาอินทร์มาเฮ็ดไว้อ่ะ พญาอินทร์พญาพรหมมาเฮ็ดไว้อ่ะใช่เหมือนอีนี่ ซื้อขึ้นเติมเติมมันเติมนั้นขึ้นมาปิ้นเอีย
น้ำในนี่นี่น้ำ น้ำนี่ นี่มีใน นี่ คุณกว้างไกลๆใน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 มันมีน้ำใหญ่ น้ำก็มีท้ายก็มีอะไร ว่าทางนี้คือมอง
เออลุงลุงไปไปเติมมีน้ำเมียอ่ะ
มีใจในที่มีทางน้ำ
เออ
มีเกน้ำน้ำเกน้ำหอม
เออ
ปลาก็มีหลายหลาย
โก โกว่า
แต่ว่าไกลอากาศมันโอ้ไกลไกล
โอ้
ชั่วโมงมามาอากาศทางหนึ่งชั่วโมง
อ่าก็มาเป็นเดือนอำใจนี่มันเนี่ย กะว่ามาสองสามวันมาเอาสองสามวันเนาะมาทำเนี่ย โอ้ย อืม โอ้โหโอ้อันเนี้ย แม่ยักษ์นั่นจะกะ มันเป็นเจ้านางนะ เจ้านาง เจ้านางสุนันติ
สุนันติยา
รัตขะ เจ้านาง
ยักษ์สุนันติ
เจ้านางสุนันติยะ อันกระบองนะเพิ่นมาเฮ็ดเป็นทางว่า เสาเตียนนะ เสานั่นนะ ทำได้ถึงปั้นเมดา ตัวยอดหายไปไหนแล้วมันเออ ที่บอกไปก่อนบอกเปิ้นจะเจ้าเปิ้น เปิ้นว่าอย่างไรก็รอขึ้นมาขึ้นโจเปิ้นเข้ามา นี่พระธาตุก็มี โอ้ธาตุก็อยู่ในถ้ำพี่นี่ ของวิเศษก็มีหลายนี่ตรง ของวิเศษเป็น พระเจ้าพระธรรมสังก็หลายตรง พุทโธ
นั่งเลยก็ขึ้นยังมีเส้นตั้งเนี่ยมันตั้งก่อนนั่งมือก็ได้
โอ
ตั้งขึ้นยังจัน
้ อ้าว โอ้กี่เมตรดอกที่หันว่า มาอะไรกี่เมตรดอกตุ อันนี้เป็นเมืองไหนเนี่ยตรง เป็นหอพระสัตว์ใหญ่หอพระสัตว์ลงอันนี้ พระสัตว์คำอ่ะต้อง พระสัตว์คำพระสัตว์เงินก็มีนี่ โอ้ โหเป็นพญาเต่าคนซ้ำนี่ เต่าคำเต่าเงินน่ะ เอา โอ้ โธ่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  โอ้นี่เป็น โอ้ เดี๋ยวก็มันถึงปันเดือตุพระ ฮะ
ฮะ
มันถึงปันเดือปันเม็ดเดือ
พันพันปลายนะ
พันไปเหรอ โอ้ขึ้นว่าพันไปไปตึกพันพันก็ปอเลยอ่ะ เนาะ โอ้มีโอกาส มีเวลามาค่อยมาทำเนาะ เนาะมาตึกที่ นี่ในหัวจันฟ้า จันในหมู่ มีพญาเต่าคำเต่าเงิน เต่าเงินเต่าคำ เดี๋ยวปั้นเม็ดปลายเรานี่อ่ะ แต่ที่มืดคำที่เหนียวนี่ เดี๋ยวเปิ้นวัดแต่ไหนก็สุกสักก็ ออกไปยากก็ อันนี้นี่เป็นภาษาคำนะ โอ้ อ้าวนั่น มันซื้อมาตกเลี้ยนะพี่
ขอขอบคุณท่านพระสวามีบุญมาจันทุปโมที่ได้ถ่ายคลิปมาหือชมหือพอหือต้อง